วัสดีครับ ผมลุงจ๋ำฮะ เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์ฮะ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ สาม ของกิจกรรมแล้วนะฮะ เป็นกิจกรรมของสำนักถังอเวมสีนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้ฮะผมสามารถทำได้กี่ turn และมาดูกันครับว่าต้องใช้ทีมอะไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปพบสิ่งที่น่าสนใจและเนื้อหาของเราขอทำการโปรโมทนิดนึงครับผมสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูกผมขอแนะนำร้าน OverTopup เติมถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับเติมเกมทุกแพ็คไม่ว่าจะเป็นเกม Tower of God New World แกง Cross Age of Titan และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าหากใครสนใจช่องทางติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับผมเอาละฮะสำหรับกิจกรรมถังซานสำนักถังอเวมสีในวันที่สามฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าตัวกิจกรรมนั้นมีเงื่อนไขอย่างไรฮะเงื่อนไขแรกฮะวิญญาจารย์ลงต่อสู้ทั้งหมดหกคนครับผมข้อสองเจาะจงใช้วิญญาจารย์ถังซานสำนักถังลงต่อสู้ด้วยครับผมข้อสามฮะถังซานสำนักถังของเราฮะฝ่ายเราใช้ skill อาวุธลับ passive หกครั้งครับผมข้อสุดท้ายครับอย่าให้ถังซานของศัตรูฮะทำการลงมือมากกว่าห้าครั้งครับซึ่งในวันนี้ฮะผมสามารถทำได้อยู่ที่เจ็ด turn ครับผมแต่ก็มีคนสามารถทำได้อยู่ที่สี่ turn ฮะนั่นก็คือน้องตูมตามของเรานั่นเองฮะซึ่งของเขานี่ค่อนข้างที่จะเวอร์ไปแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นถังซานอาวุธลับนี่ผมบอกเลยว่าอาวุธลับน้อยกว่าผมแต่น้องเขาพลังร้อยล้านครับผมสุดยอดจริงๆเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่วงแหวนกันครับว่าผมใส่วงแหวนอะไรบ้างฮะ ปอซีซีผมจะไม่ใส่วงแหวนหนึ่งนะครับเพื่อเวลาที่น้องถั่วนะฮะใช้ skill สี่สายหนึ่งจะทำให้ปอซีซีนั้นไม่ออก skill หนึ่งไปออก skill สี่แทนนั่นเองฮะ สำหรับเซอร์หลงนั้นผมก็ไม่ใส่วงแหวนหนึ่งและวงแหวนสี่นะครับเพื่อที่จะให้เซอร์หลงนั้นออกอาวุธลับเป็นนกยูงนั่นเองฮะ ถังซานอาวุธลับผมขอแนะนำนะฮะให้ทำกรงเล็บเทพเหินเวหาขนนกยูงกรงล้อปีกค้างคาวและพันหนึ่งราตรีหรือหนึ่งศูนย์หนึ่งคืนนั่นเองฮะขั้นต่ำห้าดาวแดงนะครับ เดี๋ยวเรานะฮะไปดูตัวของวิธีการเล่นกันดีกว่าครับผม ในคลิปย้อนหลังนะฮะจะเห็นได้ว่าตัว mark เนี่ยจะ mark ที่ทางลับเราและทางลับฝั่งตรงข้ามนะฮะผมขอแนะนำนะฮะช่วงแรกนะฮะให้เรา mark ตัวของทางลับเราก่อนแล้วก็ mark ตรงเสี่ยวอู่เขานะฮะหลังจากที่น้องถั่วใช้ skill แล้วให้เราทำการโอน mark จากเสี่ยวอู่ไปที่ทางลับนะครับการตั้ง skill นั้นฮะตัวของปีปิตง เอส พี ให้ทำเป็นคอมเอาไว้ครับส่วนน้องถั่วให้ทำเป็น skill สี่เอาไว้ครับผมส่วนส่วนเซียงเซียงให้เป็น skill หนึ่งครับแล้วก็ปอซีซีให้เป็น skill สี่ครับผมส่วนตัวของเสือหลงให้เป็นนกยูงลำพันไว้ฮะส่วนตัวของถังซานอาวุธลับฮะให้ตั้งเป็นตัวของกงล้อปีกค้างคาวไว้ครับแค่นี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยครับผมแล้วก็ปล่อยให้มัน auto ตาม step ไปเลยครับผม
机关不尽，机关不尽，当以雷霆还之。当以雷霆还之。
我便是世人恐惧
机关不尽，机关不尽，敌不休。
不休。孔雀翎，一千零一夜，当以雷霆还之。
我便是世人恐惧的梦魇。
机关不进，
เป็นยังไงกันบ้างครับ
不休。
ผมคิดว่าทุกคนคงชอบนะฮะ แล้วไงก็ถ้าดูกันเสร็จแล้วก็ฝากกดไลค์นะฮะ
当以雷霆还之。机关不进，
กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม
不休。
เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานั่นเองฮะ แล้วพบกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย